ขาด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 
อ่าวงได้บีบแล้วครับ
เฮ้ยเราเราเราช่วยหน่อยช่วยหน่อย ขาดแล้วขาดแล้วขาดแล้วขาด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 
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะวันนี้ครับผมก็อยู่กับพี่เนทนี่ครับ
โย สวัสดีครั
เออแล้วก็บอลถือกล้องนะแล้วก็รอเอบาวันนี้ครับเราจะไปถ่ายเบื้องหลังมาแข่งคลิปในช่อง
บ
Spice Slider
ช่องแห่งการให้โนหนึ่งรวบรวมยูทูบเบอร์มากกว่า ร้อย ล้าน subscriber มาแข่งขัน Battle Royale เกมเอาชีวิตรอดจากสงครามปืนฉีดน้ำสุดโหด ใครอยู่รอดเป็นทีมสุดท้ายรับเงินไปเลย หนึ่งแสน บาท มาดูกันดีกว่าว่าจะมียทบช่องไหนที่อยู่รอดและเป็นแชมป์ของ เอส พี ดี เกมในวันนี้ ไปลุยกันเลย
เอส พี ดี
ไม่ติดติดชื่อเก่าเขาก็พี่เนทชวนมามันถ่ายคลิป
อ่ะเอาจริงนะผมละเอียดผมไม่แน่ใจแต่เท่าที่ผมรู้คือเรามีทีมสี่คนเราไปแข่งกับทีมอื่น
เออ อ่า อ่า
แล้วก็ยิงกัน
You see the drippy, I'm fitted up.
กับปืนฉีดน้ำ
อ่า
ทีมนายแพ้ตกรอบแล้วก็เล่นต่อผมรู้แค่นั้นผมไม่รู้อะไรเลย
ตกรอบ อ่า อืม ก็รอดูหน้างานจะเป็นยังไงอ่ะแต่ก่อนเข้าไปนี่เราเราตรวจโควิดกันก่อนใช่
ต้องตรวจโควิด
แล้วก็น่าจะเข้าไปดูในงานเพราะว่าวันนี้มียูทูบเบอร์มาเยอะด้วยไม่รู้ว่าจะมีใครแต่ก็นั่นแหละผมก็จะไปถ่ายเบื้องหลังดูว่ามันจะเป็นยังไงการถ่ายคลิปของผมมาครั้งแรกนะอันนี้ผมเพิ่งเคยมาถ่ายกับคลิปช่องเขาครั้งแรกใช่
ครั้งที่แล้วที่เราถ่ายกะดึก
อ่าใช่
นายไม่อยู่
ใช่ผมไม่อยู่
นี่นะซ้อมมวย
เออ
ใช่อ่ะอันนี้คือครั้งแรกรอดูว่าการทำงานเขาจะเป็นยังไง
แล้วแล้วเดี๋ยวเราต้องวางแผนด้วยเราเริ่มวางแผนไปนิดนึงว่าเราจะเอายังไงเอาชนะปัญหาคือเราไม่รู้กติกา
อ่า ใช่ ใช่
แต่เท่าที่เรารู้ก็คือเรามีผู้ชายสามแล้วก็เอวาคนที่สี่
อืม อืม
เราอาจจะใช้เอวาเป็นตัวล่อ
ใช่
แล้วก็เราสามคนฆ่าคนอื่น
อืม
เพราะว่าถ้าคนหนึ่งหรือสองคนตายทีมเรายังชนะอยู่
ใช่
หรืออาจจะตรงกันข้ามเราอาจจะป้องกันเอวาเป็นพิเศษแล้วก็เราไปแบบลุยเต็มที่เลยก็ฆ่าคนอื่น
อ่า รอดู ใส่วิ่งหาเลยตอนนี้
ใช่ เราเข้าไปเขาจะบอกกติกาแล้วเราวางแผนใหญ่ผมว่าทีมอื่นอาจจะไม่ได้จริงจังขนาดนี้แต่เราต้อง
ใช่ เราต้องชนะเราต้องชนะใช่
ใช่เราต้องเป็นตัวแทนช่องมันเป็นในช่องโคชนายช่องซัมโฟเอบ้าสามช่องเราต้องทำให้ได้
อย่า ต้องทำไม่ได้ต้องต้องเข้ารอบลึก
เราต้องรักษาชื่อของเรา
ๆอ่าใช่ใช่ใช่
<laughs> คือคนอื่นอาจจะมาเล่นสนุกสนุกนี่
ทีทีมนี่เราทีมเรานี่โหดอยู่แล้วตอนนี้ครับเราก็ตรวจโควิดเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับสามวันผ่านเรียบร้อยส่วนดีบาเขาน่าจะตรวจมาอยู่แล้วแต่เขาบอกมีเงินรางวัลด้วยนะวันนี้
เอาดิ หนึ่งแสน
เฮ้ย
ถ้าเราชนะเดี๋ยวเราแบ่งคนละสองหมื่นห้าแล้วก็ในการเอวคุยไปแล้วเราจะเอาสองหมื่นห้านั้นไปทำกันกุศลเลยเอาไปช่วยบริจาค
เอาไป เฮ้ย เฮ้ยสุดยอดตอนนี้ครับเอบามาเรียบร้อยแล้วนะนี่คือผู้แข่งขันของเราอีกคนหนึ่งครับ
ฮ่าฮ่าแพ้แน่
ชนะต้องพูดว่า
ชนะดิ
ชนะ
ชนะ
เราอยู่ทีมเดียวกันเราต้องชนะสิ
ทุกคนชนะยกเว้นหนูอะง่าย
มา
ไม่เราชนะเป็นทีม
หนูอยู่ทีมเดียวกันกับเรา
ใช่นี่ครับตอนนี้เราก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วสีชมพูด้วยโคตรเท่เลยเฮ้ย
เอ้ยทีมชม แต่ชุดยังไม่ครบ
ฮะ
ผมเอาหมวกมาด้วย
ไอ้เหี้ย โคตรเท่
เออ เราต้องดูเท่ด้วยไม่ใช่แค่ชนะแต่เราต้องแบบ
ใช่
เฮ้ย
หล่อ
เราดูเท่มากจริงทุกคน
หล่อกับสวยแล้วก็กันแดดด้วยอย่าลืมนะ
เอาจริงๆนะ
อ่าแมนนี่
เมลลี่ด้วยทามาแล้วนะคะกันแดดเช้านี้
อีกันเด็ก ใช่
สุดยอดเอวาทาแล้วฟังผู้ชายนะ
อ่า
เราต้องทาด้วยครีมกันแดดป้องกันหน้าเพราะสิ่งที่ทำอะไรผิวหน้ามากที่สุดคือแสงแดดนะครับ
มา ใช่ คือแดด
ยู วี เอกับ
เอาจริงๆนะ
ยูวี
ถ้าเราเข้าไปหนูว่าเราเยอะสุดแล้วหนูไม่มีใครไม่มีใคร
บี คือเราต้องเท
ใช่ไหมบอ่ลใช่ไหมไม่มีใครแต่งแบบนี้
ใช่ นี่ครับเราต้องทาอึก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 ่อึกอึก
นี ค่ะ
เออสวยงามป้องกันหน้าจริงมันสำคัญมากๆเลยนะเฮ้ยโอเคใส่หมวก
ไอ้
ดูเท่เท่า
เอ
ยา
ทีมเราแล้ว
อ
แม่โคตรเท่
เท่สามคน
อ่า
อือป่ะ
ไปเราไปเข้างานกัน
Let's go เพราะว่าเราเลทสุดแล้วนะคะ ตอนนี้เพราะเพราะเพราะเอวาเองนะคะ ขอโทษด้วย
ไม่เป็นไรครับเรานี่แหละเดี๋ยวไปเจอกันในสนามดีกว่าครับว่าจะมียูทูบเบอร์คนไหนที่แบบว่าชุดเต็มแบบพวกเราบ้างตอนนี้ครับลงมาถึงเรียบร้อยแล้วนู่นสไปอยู่นู้นนะสไปอยู่นู้นนะ
Let's go
เฮ้ยอันนี้ครั้งแรกเลยที่ผมออกมาถ่ายถ่ายคลิปกับคนอื่นแบบนี้ นี่นี่นี่
เต็มระบบนะ
ใช่เต็มระบบเลยมา
ทีม
สวัสดี
สวัสดี
เขียวอะทีม
ครับสวัสดี
ครับ
เขียว อันนี้ได้ข่าวตัวเต็งเนี่ย
ก็จะไม่รู้จะพูดอะไรกับเขาดี
อ่า
เพราะว่าพวกเราเป็นตัวเต็งนะแต่เราไม่ได้ตัวเต็งเราเป็นตัวแบบว่าเฮฮาเออ
ตัวเต็งเลยนะ
เออเราเป็นตัวเฮฮาเราไม่ได้ตัวเต็งใช่
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ อันนี้ช่องคุณเอิงนะคะอันนี้ช่องครีมไลท์ค่ะ
อ่าใช่
อ่าขอให้โชคดีวันนี้
อ่า
ไม่ค่ะที่เรามาในวันนี้เพราะมาขอความกรุณาทีมอันดับหนึ่งใช่
ทำไมเราเป็นที่หนึ่ง
ใช่
เราไปทำอะไรมาทำไมเราที่หนึ่งนะ
อืม
ทำไมสไปร์บอกว่าเป็นตัวเต็ง
เพราะว่าแค่แค่ชุดก็ดูน่าเกรงขามมาก
โอ้โหหน้าเก่งขางสีชมพูเลย
ทุกคนทุกคนน่าเกรงขามหมดยกเว้นเอวา
เออ
เรามาขอความกรุณาค่ะ ให้เราเป็นพันธมิตรกันได้ไหม
ไม่ไม่ต้องให้เขาเหนื่อยก็ได้
อ้าวแล้วจะเชื่อใจได้หรือเปล่า
เออขอพี่เอวา
ได้ ขอพี่เอวาดีกว่า พี่วา เป็นพันธมิตรกันเถอะค่ะ
เราไว้ใจผู้หญิงไม่ได้
เออยาก
ใช่
อ้าวพี่นาย มี
ไม่มันต้องมีอะไรแบบว่าที่แบบ
เออ
ถ้าคุณผิดข้อตกลงแบบมันต้องโดนอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่า
สังคมลุมประนามแล้ว
โอ้ โหดเลยโหดเลย
อะไรเนี่ย
แล้วแต่มา
เอ้าไม่ไม่รู้แต่หนู โอเค
จริง
โอเคโอ้ยน้องซ้อมค่ะ
ทีมนี้ทีมเดียวนะ
อันนี้คือผู้หญิงหมดใช่ไหมทีมนี้
มี
ไม่
มีผู้ชายสองคน
อ้าวเราจะไม่ยิงผู้หญิงแต่ผู้ชายเรายิง
อ่าผู้ชายเลยยิง
มีแบงค์ปีกับ
เบงกับซุง ยิง ยิง
ยิงยิงยิงอย่างเดียว
ยิง
หน้าตาเหมือนไม่พอใจ
ท่านยิงเรานะ
ไปเดี๋ยวเรารอเล่นดีกว่าไปเราไม่รู้ว่าตัวเก่งหรือไม่ตัวเก่งเราก็เล่นเต็มที่ครับแพ้ชนะเกมกีฬาเหมือนกันหมดครับ
ปลอดภัยใคร
ไปตอนนี้ผมก็เข้ามาในงานแล้วนะ ผมก็เจอหลายคนที่ดังๆแต่ผมไม่รู้ว่าจะไปคุยกับเขาอย่างไร
เออ จริงนะผมก็เหมือนกัน เราก็ไปสวัสดีทุกคน
เออสวัสดีตอนนี้สวัสดีใช่คนเยอะมาก
เราก็มีคนเยอะ เออน่าจะมีคนที่คนรู้จักเยอะๆ
ตอนนี้นะเราก็เข้ามาในที่ที่เราพักนี่เขามีขนมให้เรากินด้วย
เรามาหาเสบียงนะคะ
เออมีอะไรบ้างเนี่ยดูนี้ดูนี้
อ้าว
Choco banana
อ๋อ อันนี้มาจาก Bear House นี่ของการกับซันอ๋อ
น่ารักจัง cornflake choco banana
เฮ้ยแต่แต่ถ้าเรากินของหวานก่อนเราวิ่ง มันจะเหนื่อยแล้วมันจะหิวน้ำมาก
ตอนนี้เรายังไม่รู้แผนไม่รู้อะไรเลยนะเขาบอกแค่อย่างโง่อย่างเดียวพอ
เราจะเอาอันนี้ใส่ถุงแล้วเอาไปแจกเอาไปแจกทุกคนในบริษัท
เออเออ ใส่ถุงใส่ถุงนี้
เออเอาไปเอาไปแจกทุกคนในบริษัทพี่เน
ใส่ในนี้ใส่ในนี้
คนก็จะงงเฮ้ยหายไปไหนหมดอะ
เอากลับบ้าน
วันนี้คุ้มแล้วมาแข่งแค่นี้ได้แค่นี้คุ้มแล้ว
แต่ต้องยอมนะชุดเราดูเท่สุด
ใช่มาก
มันคือคนแบบว่าได้เรือนจำแบบเท่ๆไงเดินแบบเท่ๆ เดินไปไหนคุณต้องแบกให้ถ้าเกิดไม่แบกให้เดี๋ยวโดนต่อย
ชอบชอบเดี๋ยว ผมว่าพยายามแอบหาข้อมูลนิดนึง
นี่ไงข้างหลังคนนี้ให้ข้อมูล
เออ เออได้ได้ได้เราไม่ได้โกง no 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 เราไปคุยทักทายเป็นเพื่อน
ตอนนี้ครับเรามานั่งรอสักแป๊บหนึ่งเราก็กองทัพต้องเดินด้วยท้องเขามีข้าวให้กินฟรีด้วยเดี๋ยวเราไปดูข้าวว่ามีข้าวอะไรกินบ้าง เอานี้เองเอานี้พี่เอานี้ ได้อ่ะเองเอานี้อ่ะ ได้ป่ะ นี่ครับข้าว น้ำกลับบ้านเลย นี่มาลองชิมดูนะว่าอร่อยเปล่า
You want anything? You wanna go out and talk?
อืม อืมอืม ดูได้อืมได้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 
อันนั้นคือรสชาติของชัยชนะนะครับกำลังเข้าปากอยู่มา นี่ ชัยชนะนะครับ อืม โอเคเอาจริงๆเมื่อกี้เราทิ้งเยอะแต่เราต้องใช้สมองเราไม่ต้องใช้กำลังรอบนี้พอเข้าไปทีมคืออย่าได้โง่เพราะฉะนั้นเขาน่าจะมีกับดักเขาน่าจะมีอะไรหลายอย่างที่เราต้องระวังถ้าเราวิ่งเร็วเราอาจจะใน Squid Game เขาก็มีอะไรที่มันลุงใช่หรือสวัสดีครับแบงค์
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้าง
ดีครับ
ดีเลย
เออเป็นไงบ้างดีขึ้นเยอะเลยป่ะตอนนี้
แหกดีดีดีขึ้นเยอะดี
ดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหม
รู้รู้สนามรู้ทุกอย่างเลย
ไม่มีคือวันนี้ไปไม่ให้เข้าเลย
โอเค
คุยกับทีมงานมันยังไม่ให้คุยเลยนะ
โอเค
เออ
ฟ้าผ่านะ ฝนตกฟ้าผ่านะ
มาเออ เลยผ่ามาเลยวันนี้ขอหนักๆเออลองลอง
โอเค เจอกันบนสนาม
ไม่ผมผมผมเล่นไม่จริงจังวันนะบาดเจ็บอยู่นะ
<laughs> ไม่เชื่อ
นี่ไปสตูเราบ่อยมากตอนนี้เราก็ทำถ่ายคลิปด้วยกันแล้วก็
ใช่ อุ้ยทีมนี้เขาแบบชุดแบบโอ้โหอลังการน่ะ
ใช่อลังการมากเราอยู่ในป่าเราต้องมาตีมแบบว่าน่ารักใช่
อุ้ยเราไม่พรางตัวไม่อะไรเลย
ไม่ไม่พรางตัวเลยใช่
<laughs> เน้นเด่น
เราเน้นร่วมสนุกไม่เน้นไม่เน้นชนะ
อ๋อ อ๋อโอเค
แล้วเป็นไงบ้างพี่พี่เรามีอะไร
ตานุมานี่
ไอเอวาสวัสดีคนนายเนสอยู่ไหนเนี่ย
ไปพรางตัวแล้วไปพรางตัวอีกแล้ว
โอ้ชุดเขาเด่นมากอัน
เนียนจ้ะ
มาก
นี้เอาจริงนะผมคุยกับเอวาแล้วตอนในไอจีต้องไม่ยิงผมนะ
ใช่คุยคุยแล้ว
เอาจริงนะ ตอนนี้ทีมไหนมานะไม่ต้องยิงกันแล้วตอนนี้ผมไม่ได้ยิงใครแล้ว
คลิปคลิปแม่งจากสองชั่วโมงกูว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงกันเนี้ยเพราะไม่ไม่ยิงกันเจอกันจับมือกันจับมือให้ไม่ต้องยิงกันอย่างเงี้ย
แต่ทีมนี้บอกเลยตัวเต็งแน่นอนเลย
ไม่จริงไม่จริง
มีแบบ
เอาสนุกเอาสนุก
คนนายต่อให้เลยไม่ใช้ปืนเอาศอกสับเลยข้างบนหัวปากอย่างนี้เลยนะตอนนั้นเอง
เข้าร้อย
ทุกคนก็กลัวแล้ว
เออโอ้ยระดับเนสออกกำลังกายทุกวัน
อ่าก็รอดูเราดูไม่เราไม่รู้ว่าเกมเป็นไงไงก็เข้าไปวัดกันในสนาม
แล้วผมพอจะวัดใครได้บ้างครับบอกผมหน่อย
เอาจริงนี่ตัวเก่งนะ
เอาไหมครับ
เดินเดินมาถึงโอ้ยอย่าเพิ่ง
เจ็บขาเจ็บขายิงเลยปังปังชนะแผนดีแต่ผมคาดเดา สี่สิบห้าคนมั้งเกือบห้าสิบคนที่แข่งวันนี้ พื้นที่น่าจะใหญ่มาก
ใช่แต่ต้องใหญ่จริงนะถ้าเกิดไม่ใหญ่จริงมันแป๊บเดียวเลยนะ
ผมเดินไงอ่ะ
อาจจะแบบแข่งแบบทีมต่อทีมเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบไปบอกทุกคนเริ่มเข้าบังเกอร์ปิด
เออใช่พี่เอกเป็นแบบนั้นแน่
ไม่แต่ถ้าเกิดวิ่งไปเก็บปืนเราชนะแล้วเนี่ยตีก่อนเลยหรือเปล่า
ผมบอกเลยทีมผมมีแผน ต่อให้อย่างนี้แต่ผมเชื่อว่าไงก็บอกเลยว่าทีมผมเนี่ยมีทั้งไหล่หลุด
อ่า
ขาหลุด มีปกติสองคน
ไม่คือสองคนเนี้ยรวมตัวกันพอดีไงพอดีแน่นอนใช่
คนหนึ่งพยุงคนหนึ่ง
ขอถามนิดนึงว่าพี่เอกจะสู้ยังไงนะหนูอยากรู้มากลองวิ่งให้ดูได้ไหมพี่เอก
แกปลอมตัวปกติวิ่งได้แต่ที่ลงจากรถวิ่งมาเลยพอเจอคนปุ๊บเปลี่ยนเลยนะ
หลอกทำเป็นวิ่งไม่ได้แต่จริงๆแล้ววิ่งได้แน่
ใช่จริงวิ่งได้โชว์เข้าไป
นี่นี่นี่เป็นไง
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาหมออีกใจเย็น
โอเคขอบคุณนะ
ครับผม
เจอกันในสนามครับ
ครับ
ตอนนี้ทีมเราได้ที่
ดีมาก
น่าจะดีที่สุด
เฮ้ยจะมาเหรอ
ไปทางนู้นอย่ามานะไม่ยิงไม่ยิงเอา
พี่ต้องเข้าไปข้างใน
ให้ออกให้ออกไม่ยิง
ไปโน่นดีกว่าพี่โจโฉ
เบาได้เบานี่เขาสู้แล้ว จริงๆนะเราแอบโดนทีมสีขาวได้เลย
เฮ้ยอยู่ในบ้านหลังหนึ่งเลยอยู่ในบ้านด้วยอยู่ในบ้านด้วยเอาในบ้านในบ้านนู่นน่ะในบ้านน่ะในบ้าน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 สองทีมบวกกันแล้วนะเร็วได้นะ
ถ้าใครหมดผมยกให้
ได้ได้ได้เอวาวิ่งตามหลังพวกผม
อย่าอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
เอาเลยเอาเลยบอลบอลบอลเอาเลยบอลเอาเลย
อย่าเข้ามาออกไป
ไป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 
ได้แล้วผมได้แล้วสองเป้า เอ้ยเอ้ยเข้าเข้า
หลัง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 
ทีมเข่าข้างหลัง
ไปเลยบุกเลยบุกเลยบุกเลยไหมเอาเลยดิป่ะ
ขาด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 
เฮ้ยเราเราเราช่วยหน่อยช่วยหน่อย ขาดแล้วขาดแล้วขาดแล้วขาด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 เฮ้ยสูงเหรียญเดียวเอาเลยดิป่ะ
You got it?
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เมเนสจะเมตตาหรือเปล่า โอ้โหเรียบร้อยนะพี่ซานโดนเก็บไป เรียบร้อยครับได้ผู้ชนะแล้วครับผมผู้ชนะคือไมเมเนสและเอวา ตอนนี้เกมได้จบแล้วเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ผู้ชนะกันครับไป โอเคแล้วทีมที่ชนะของเราได้แก่ไมเมเนส
Let's go Yeah buddy จะกรูจะกรู
เป็นทีมที่ เขาทำหน้าที่ได้ดีนะเขาปกป้องสาวของเขา
No ไม่มีเป้าขาดเลย
แตกเลย สุดยอดมากเลยไม่มี
ได้ยิงคนด้วยยิงคนตั้งสองคน
หรอ
ใช่ไม่น่าเชื่อไหมล่ะ
เออสุดยอดเลยนะ
เอา
ตอนนี้ครับเขาก็
โอเคฮะเราก็ยินดีกับ
ฉลองแชมป์นี่เขาจะถ่าย TikTok ลงนะ
ทีดีเกมนะ แต่ผมอยากรู้อย่างเดียวเลยคุณเป็นอะไรกัน
เอาแล้วคุณกับคุณมึงเป็นไง
ถาม ถามแล้ว
อ๋อเป็นบอสกับเด็กในสังกัด
อ๋อ
อ่า
อันนี้ก็ไม่ต่างกัน
อ๋อเหรอ
ก็เป็นทีมงาน
อ๋อเป็นทีมงาน
นี่ก็ถามนี้ทั้งงานเลย ทีมพวกเราก็น่าจะรู้นะว่าใครมันที่หนึ่งของการแข่งขันโหก่อนพวกผมมันแข็งแกร่งอยู่แล้ว
เออ ประเด็นคืนนี้ไม่มีใครในทีมเราตาย
ใช่
แม้แต่คนเดียว
ใช่คือโหดมากโอเคก็ถ้าใครชอบใจคลิปแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์กับช่องพวกผมนะครับโอเคครับคลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย